ก็คือเอาอะไรนะพี่ เอานี้ลงหม้อ
ทอด
อยากให้เห็นคนที่ควบคุมเรามากเลยข้ามแอวล็อกจับอยู่ข้างๆนะคะ คือแบบว่าบอกเขากล้องน้ำน้องเลย ว้าวนี่นะคะนี่
เอาลง เอาเหรอลงเร็วๆเหรอ
เข้าใจป่ะ
แบบนี้อีก อ้าวแล้วคุณ
นี่ไงใส่ตรงนั้นแล้วเราก็ไปพักใส่จานจานอย่างนั้น
อืม
ไม่ต้องคนนะคะ
ไม่ต้องคนใช่ไหมคะ
รอแป๊บหนึ่งให้มันสุกไปด้านหนึ่งแล้วก็ค่อย
ก็ทำยากเหมือนกันเนาะการทำอาหารเนี่ยเนาะยากอยู่นะ คือถ้ามันไม่ได้ใจรักหรือว่าใส่ใจจริงๆอ่ะมันจะแบบ
ต้องเอาใจใส่
เท่ากับซีแบบว่าซื้อกินดีกว่าซิปยี่ซิปอย่างซื้อนะแม่เออแต่แบบ ครั้งหนึ่งเราก็อยากทำเป็น ห่ายังได้ผัวน้ำเขา ห่ายังมีผัว ห่ายังมีผัว น้ำเขา
อ่ะลองดิ
อนาคตเด้พี่น้อง
ได้ผัวเจ้าก็สิเอาเมียเพิ่มแล้วเอาเมียเพิ่มแล้ว
ลองลอง ลองลอง เบาๆเออขึ้นมาอย่าให้มันแตกเออนะ
พลิกเบาๆเหรอคะ
โอ้ยน่ารัก
ทีนี้
พลิกเบาๆนะคะ
เดี๋ยวนะคะ เอาอันนั้นเราไปไหนก็อยู่อัน
พลิกเบาๆอย่างนี้เหรอคะพี่
เหลือง
อันนี้นะคะเชฟเราเริ่มเลยได้ยังคะ
ยังค่ะ
ยังค่ะอ๋ออีกนิดนะคะ
กรอบนอกนุ่มใน
เอากรอบนอกนุ่มใน เชฟเรามาจากภัตตาคารบ้านทุ่งของบ้านเราเองนะคะทุกคน เชฟใหญ่
แล้ว
ปกติเนี่ยขายอยู่ที่ที่อะไรนะ ขายอยู่ที่ไหนนะพี่เมย์ พี่เมย์ อ่าออฟเซตแซบโอเค ของพี่เจนขายอยู่ที่อะไรนะพี่อะไรนะ
หมดแล้ว
ดูไบ ขายอันนี้นะ
ภูมิใจ
ภูมิใจมากเลยใช่ไหม
ถูกใจมากเพราะว่า
โอเค มันยังไม่เสร็จเท่านี้นะเธอ ใกล้แล้วนะคะใกล้แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปชมตอนที่
มันสุก
มันสุกแล้วตอนนี้มัน
เหลืองอลาม
เออ แต่ก็อยากกินแล้วแหละ ไป โอเคเสร็จแล้วดูเดี๋ยวจะซูมหัว
เอาสวยจริงนะ
สวยแต่จะแซ่บ